สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านของกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ผมชื่อตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ สายตาอาจจะมองซ้ายมองขวานะครับ ระวังตัวกันนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ทุกคนครับ ก่อนจะมาเข้าไลฟ์สดนะครับ นอกเรื่องนิดนึงนะครับ สถานการณ์นะครับ เรื่องโรคโควิดนะครับ ตอนนี้นะครับร้ายแรงมากนะครับ ก็ขอให้ต่างคนต่างป้องกันตัวเองกันนะครับ ป้องกันตัวเองนะครับ ชีวิตนะครับ และครอบครัวนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ มากกว่าทรัพย์สินนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ท่านลูกค้าครับ เรามาต่อกันเรื่องรถกันเลยดีกว่านะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ ท่านลูกค้านะครับ แฟนเพจที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมชื่อตองหนึ่งยืนอยู่บนตำแหน่งเดิมนะครับ Kitsadagoodcar นะครับ โชว์รูมรถมือสองนะครับ ที่ตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกมาจากฝั่งพระรามสองจะอยู่ซ้ายมือนะครับ มาจากฝั่งบางบัวทองนะครับ วิ่งเส้นกาญจนานะครับ เล็งคำว่าพระรามสองนะครับ ข้ามสะพานข้ามแยกเพชรเกษมมานะครับ เดอะมอลล์บางแคจะอยู่ซ้ายมือ ลงมาเสร็จปั๊บนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณสองกิโลคุณพี่จะเจอกับสะพานกับรถเครื่องมาแรกครับกับรถเลยเต็นท์อยู่ตีนสะพานติดอยู่กับคอกพิทศูนย์เปลี่ยนยางนะครับ วันนี้เอารถทั้งสองคันหน้าเก่าและหน้าใหม่นะครับเอาปี สิบสอง ตัว จี แอล เอาปี สิบสี่ ตัว Economy มันหมายความว่ายังไงนะครับ จี แอล กับ Economy จี แอล หมายความว่าเป็นรถมีกระจกมีแอร์มีเบาะเป็นรถป้ายฟ้านะครับ Economy หมายความว่าเป็นรถตู้ทึบนะครับ เป็นรถตู้ทึบนะ ข้างหลังไม่มีแอร์โล่งๆไม่มีเบาะ เป็นรถป้ายเขียวป้ายบรรทุกนะครับ ราคาก็นะครับ ต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับ หลายคนสงสัยว่าแล้วทำไมคันนี้มันใหม่กว่าถึงขายถูกกว่า ผมต้องเรียนแจ้งนะครับว่าคันนี้มันคือรถบรรทุก มันจดรยสามนะครับ คันนี้จดรยสองนะครับ รถส่วนบุคคลป้ายฟ้าเล็กนะครับ นะครับ ลูกค้าครับ คันนี้นะครับมันไม่มีกระจกไม่มีเบาะนะครับ คันนี้นะครับมันมีเบาะนะ ไม่สับสนนะ นะครับ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ลูกค้า คันนี้ปี สองพันสิบสี่ วันนี้ผมจะขายอยู่แค่นะครับ อยู่แค่นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับท่านลูกค้าครับเป็นหน้าเดิมนะ นะครับเป็นหน้าเดิมนะครับคันนี้มีเบาะมีแอร์มีกระจกขายอยู่ใน สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องสงสัยนะครับท่านลูกค้าครับเรื่องป้ายทะเบียน นะครับเดี๋ยวก็ต้องทำนะครับเป็นป้ายฟ้าเล็ก ใส่ไว้เฉยๆนะครับให้มันสับสนเล่นนะ อ่ะลูกค้า คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน เกียร์ธรรมดาคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย เกียร์ธรรมดา เดี๋ยวผมนะครับจะพาดูคันนี้นะครับเป็นหลักนะครับว่าหลายคนอยากได้รถทรงเตี้ยนะครับอยากจะวิ่งนะครับนักเรียนหรืออาจจะใช้ในครอบครัวให้มันคล่องแคล่วและกระทัดรัด นะครับอยากจะใช้คันนี้ นะครับมาดูนะครับมาดูนะครับไฟนะครับจะไม่เหมือนกันตรงนี้ยังเป็นไฟย้อยนะครับนี่คือรุ่นไฟย้อยนะครับกระจังหน้าชั้นเดียวนะครับ กระจังหน้าชั้นเดียวนะครับเป็นไฟย้อยนะครับไฟยังสวยๆอยู่นะครับนี่บ่งบอกว่าเป็นรถ นะครับ ยังไม่เกินปีสิบสามนะครับหน้านี้นี่คือรถปีสิบสองนะครับแล้วก็ดูด้านข้างด้านข้างสีบอลเงินนะครับมันเป็นที่ยอดนิยมและยอดฮิตเหลือเกินที่วัยรุ่นเอาไปแต่งกันแต่คันนี้ได้ความเดิมนะครับเดิมๆมานะครับได้ยางของฟลายโตนยางปี สองพันยี่สิบ ปลายปีนะครับยางใหม่ๆใช้ได้ยาวๆไม่ต้องซื้อไปเปลี่ยนนะครับเพราะว่ารถมัน ดูแลค่อนข้างดีนะครับคันนี้ครับ เปิดมาภายในนะครับดำเงาสนิทมันแวบนะครับสะท้อนแสงแสบตาเหลือเกินนะครับแล้วก็น็อตไม่มีขยับ ต้องให้ดูนะครับหลายคนที่อยู่ไกลนะครับท่านลูกค้าครับอาจจะไม่ได้มาดูนะครับด้วยตัวเองนะครับเราก็จะพยายามนะครับทำวิดีโอนะครับรีวิวนะครับให้มันเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับข้างหน้าก็เป็นเบาะเดิมๆนะครับจากโรงงานเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ นะครับส่วนพวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัยสองก้านนะครับตัวนี้เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับท่านลูกค้าครับในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถคันนี้ประวัติดีสามารถกู้ได้เต็มผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เก้าพัน บาท นะครับผ่อนอยู่เดือนประมาณ เก้าพัน บาทนะครับอยากกู้เต็ม นะข้างหลังนะครับ ดูนะครับที่วาง นะครับไม่รุงไม่แรงนะครับหลายคนบอกวางอย่างนี้มันจะหลุดไหมมันไม่หลุดนะครับเพราะว่าขันอัดขึ้นไปนะครับแล้วก็มีสายรัดนะครับพวกประแจนะครับเอาไว้ขันนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะทรงเตี้ยครับท่านลูกค้าครับ เบาะก็จะเป็นเบาะทรงเตี้ยนะครับเป็นเบาะสามแถวนะครับเบาะทรงเตี้ยหลังคาก็จะ หุ้มมาแล้วนะครับเพื่อทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็มีช่องแอร์นะครับ นะครับรถคันนี้เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดแม้แต่อย่างใดนะครับเอามานะครับลงโฆษณาจับมาไลฟ์สดกันเลยทีเดียวอะไรชำรุดอะไรเสียหายนะครับเราทำให้แบบยกตัวอย่างฟิล์มนะครับฟิล์มมันเป็นอย่างนี้ นะครับ ทำให้ใหม่ไหมติดให้ใหม่นะครับท่านลูกค้าครับไม่ต้องตกใจนะครับนี่คือรถที่ยังไม่ผ่านการ built-in ยังไม่ผ่านการทำความสะอาดยังไม่ผ่านการ เช็คระบบต่างๆนะครับเราจะทำให้ใหม่ครับท่านลูกค้าครับไม่ต้องห่วงนะครับอะไรไม่ดีนะฟิล์มนะครับขาดเป็นรอยฉีกขาดเปลี่ยนนะครับท่านลูกค้าครับได้เบาะทรงเตี้ยนะครับแล้วก็ ขึ้นลงนะครับก็ไม่ยากนะครับ นะครับ อ่า นี่นะครับ ขึ้นลงนะครับลองลองขึ้นดูครับ อ่านะครับ เป็นเบาะสามแถวนะครับท่านลูกค้าครับ เป็นเบาะสามแถวนะครับและก่อนจะลงครับคุณตากล้องครับ ส่องมาดูนะครับคนข้างหลังถ้าเกิดตัวนี้ไม่มีคนนั่งนะครับนี่ครับเหยียบแล้วก็ยก นะครับเป็นที่เหยียบนะเห็นไหมครับ เหยียบแล้วก็ยกได้นะครับ นะ อ่าปิดนะครับผม เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นตัว จี แอล นะครับตัวนี้สีบอลเงิน นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับเปลี่ยนน้ำมันใครอยากได้ไปใช้ในครอบครัวก็ดีใครอยากได้ไปวิ่งนักเรียนนะครับไม่อยากได้เป็นคอมพิวเตอร์หลังคาสูงก็แล้วแต่นะครับจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือ จะเอาไปรับจ้างหรือจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ท่าน นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจะกู้เต็มผ่อนอยู่เดือนประมาณ เก้าพัน บาทนะครับทุกอาชีพนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ครับท่านลูกค้าครับไม่ว่าจะอยู่ไกล นะครับแค่ไหนนะครับสามารถส่งเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้ นะครับมาดูต่อ นี่นะครับทำไมผมถึงบอกนะครับว่า Hiace นะครับ จี แอล นะครับ อืมนี่นะครับ สองบรรท้ายนะครับมันจะต่างกันนะครับอะคอนิมี่นะครับจะไม่มีอะไรเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตู้ทึบนะครับตัวนี้จะเป็นตัว จี แอล นะครับความแตกต่างนะครับ คือมันจะมีเบาะมีแอร์นะครับมีกระจกนะครับ ท่อนหลังเนี่ยพูดกันง่ายๆครับท่านลูกค้าครับคันปี สองพันสิบสี่ สีขาวที่จอดอยู่คือไม่มีเลย ไม่มีเลยนะครับคันนี้จะมีนะครับเพราะว่ามันเป็นรถส่วนบุคคลเป็นรถนั่ง นะครับเป็นรถนั่งนะครับท่านลูกค้าครับ นะครับเป็นรถนั่งนะครับดูนะครับตั้งแต่กระจก นะครับ มีกระจก นะครับเปิดปิดได้นะครับท่านลูกค้านี่เปิดได้นะต้องเปิดจากด้านในนะครับมันจะมีตัวดึงไว้อยู่นะครับท่านลูกค้าครับเปิดได้นะครับสะดวกนะครับสบาย แล้วก็สีนะครับบางๆสีนะครับบางๆสวยๆนะครับท่านลูกค้าใครอยากได้ตัวเตี้ยนะครับสนใจ รีบติดต่อเข้ามานะครับรถตู้นะครับหลังคาเตี้ยตัว จี แอล มีเบาะมีแอร์ไม่ได้หากันง่ายๆแต่ถ้าใครอยากเอาไปวิ่งงานนะครับส่งคงส่งของ นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปิดภายในให้ดูปี สองพันสิบสี่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทท่านได้รถสภาพแบบนี้นะครับปูตีนตะขาบ เป็นนะครับอลูมิเนียมนะครับชั้นดีนะครับหนา ทนแข็งแรงนะครับและไม่ทำให้ของที่รับน้ำหนักลงไปบนท้องรถ ขูดขีดกับตัวถังและขึ้นสนิมเพราะเราปูตีนตะขาบทับเอาไว้ นะครับสวยงามแข็งแรงทนทานนะครับรถเดิมๆปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้ได้เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ธรรมดาดีเซล สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อยากจะกู้เต็มก็ผ่อนอยู่เดือนประมาณ เก้าพัน นะเหมือนกัน นะครับ แปดเก้าพัน เหมือนกันส่วนคันนี้อยากได้มีเบาะอยากได้เป็นกระจกมีแอร์แนะนำคันนี้นะครับ แนะนำคันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับดูนะเห็นไหมครับด้านโค้งด้านข้าง นะครับต่างๆนะตัวนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีด นะครับท่านลูกค้าครับ มาอีกแล้วนะครับฝนนะครับ นะครับวันนี้เราจะไม่พูดกันเยอะนะครับเดี๋ยวอยากให้ดูก่อนนะครับว่าพายุกำลังมานะครับพายุกำลังมานะครับเดี๋ยวเราต้องรีบนะครับสรุปเพราะไม่งั้นปิดจบรายการไม่ได้นะครับท่านลูกค้าครับเวลาพายุมันสาดเข้ามาเนี่ยมันรุนแรงจริงนะสองคันนี้นะครับวันนี้เย็นๆวันนี้ที่ท่านเจอกับตองหนึ่งนะครับตองหนึ่ง Kitsadagoodcar เป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายครับลูกค้าครับ ปี สองพันสิบสี่ สีขาว ตัวโคนิมี่ไม่มีเบาะ ไม่มีแอร์เป็นตู้เตี้ยหลังคาทึบเป็นตู้เตี้ยนะครับเป็นตู้ทึบเลย นะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับท่านลูกค้าครับอีกคันหนึ่งเป็นสีบอลเงิน นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเป็นตู้ จี แอล มีเบาะมีกระจกมีแอร์ นะครับ มีเบาะมีกระจกมีแอร์กู้ไฟแนนซ์ทั้งสองคันนี้ได้เต็มเหมือนกันนะครับ ยอดกู้คันนี้ก็จะได้สูงนะครับต่อให้ปีต่ำกว่าเพราะมันเป็น จี แอล ตัวนี้เป็นตู้ทึบ Economy ก็กู้ได้เต็มเหมือนกันผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน บาทอยากกู้เต็มนะครับ เอกสารนะครับท่านลูกค้าครับอยู่ไกลแค่ไหนก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ อยู่ใกล้ก็วิ่งเข้ามาดูที่เต็นท์ได้อยู่ไกลไม่สะดวกมาก็ดูตามคลิปวิดีโอไลฟ์สดได้เชื่อถือและการันตีนะครับในการคัดรถของ Kitsadagoodcar ก่อนจะจากไปนะครับฝากติดตามเพจ Facebook กดไลค์กดแชร์นะครับ YouTube Channel กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับใน Twitter นะครับใน ไลน์ แอดนะครับแล้วก็ ใน Instagram นะครับหรือช่องทางต่างๆที่กฤษดาลงเว็บไซต์กระจายเป็นร้อยเว็บเว็บอะไรเห็นปุ๊บติดตามปั๊บนะครับเผื่อวันดีคืนดีเห็นไหมครับลมมันพัดแล้วครับดูเสื้อผมนะครับดูบัตร นะครับมาด้วยแรงลมหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็พูดเล่นไปนะครับ นะครับท่านลูกค้าครับอยากได้มีเบาะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอยากได้ตู้บรรทุกของนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาททั้งสองคันนี้น้องตองหนึ่งยินดีให้คำปรึกษา ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ตองหนึ่งกฤษฎาคุดคาต้องจากไปก่อนครับสวัสดีครับ